You are listening to Geek Forever Podcast. Open your world with technology. This is Geek Monday.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราว Case Study ที่น่าสนใจทางธุรกิจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Monday นะครับโดยเฉพาะการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมาประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ Big Data เทคโนโลยีทางด้านหุ่นยนต์นะครับเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยล้วนมีบทบาทที่สำคัญมากๆนะครับต่อหลากหลายธุรกิจที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปนะครับโดยรายการนี้จะโฟกัสไปที่การยกตัวอย่างของเคสธุรกิจที่น่าสนใจนะครับที่มีการ implement จริงกับเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับแล้วก็เห็นผลเห็นประสิทธิภาพที่ชัดเจนมากๆนะครับในการใช้เทคโนโลยีมาปรับเข้าสู่ธุรกิจของพวกเขานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนด้านการดำเนินงานการเพิ่มรายได้ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆนะครับในการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ไปใช้นะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็มายกตัวอย่างของเรื่องราวในธุรกิจหนึ่งที่ผมยังไม่เคยพูดถึงมาก่อนนั่นก็คืออุตสาหกรรมของการก่อสร้างนะครับในไซต์งานขนาดใหญ่ต่างๆนะครับมีบริษัทยักษ์ใหญ่มากมายนะครับที่นำเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูตัวอย่างเคสที่น่าสนใจของบริษัทยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นนั่นก็คือโคมัตสึนะครับซึ่งเป็นบริษัทด้านอุตสาหกรรมก่อสร้างยักษ์ใหญ่นะครับมีขาย machine มีขายเครื่องยนต์ขายรถขายอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับและพวกเขาก็ได้เลือกใช้เทคโนโลยีจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA นะครับมาเป็นพันธมิตรในการปรับใช้ เอ ไอ ในงานไซต์ก่อสร้างนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเราอาจจะได้เห็นแต่เรื่องราวของเทคโนโลยีอย่างรถยนต์แบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับแต่ว่าในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยมีเครื่องจักรกลมีรถที่ใช้งานก่อสร้างเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากมายนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการใช้เทคโนโลยีอย่าง ไอ โอ ที นะครับเข้าไป adapt เข้ากับสิ่งต่างๆในไซต์งานเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าทางโคมัตสึเนี่ยได้ร่วมมือกับ NVIDIA นะครับในการใช้แพลตฟอร์มนะครับเพื่อวิเคราะห์สถานที่ก่อสร้างทั้งหมดนะครับแพลตฟอร์มนั้นมีชื่อว่า NVIDIA Jetson นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม เอ ไอ ที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนมันสมองของเครื่องจักรกลหนักต่างๆนะครับที่ใช้งานในไซต์งานนะครับเพื่อปรับปรุงความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพในการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆในไซต์งานนั่นเองนะครับต้องบอกว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อประโยชน์ของการใช้งาน เอ ไอ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเสี่ยงด้านความปลอดภัยความไร้ประสิทธิภาพในอุตสาหกรรมการก่อสร้างเนี่ยทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับในการปรับปรุงการขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับโดยทั่วไปแล้วสถานที่ก่อสร้างถือเป็นหนึ่งในสถานที่ทำงานที่อันตรายที่สุดนะครับเนื่องจากมีเครื่องจักรกลขนาดใหญ่นะครับรวมถึงลักษณะภูมิประเทศที่ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่มากมายนะครับมีสถานที่ต่างๆมีการตอกเสาเข็มมีการฉาบปูนมีการยกระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้เครนซึ่งล้วนแล้วแต่ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้แทบจะทั้งสิ้นนะครับ ต้องบอกว่าในญี่ปุ่นแห่งเดียวเนี่ยมีผู้เสียชีวิตประมาณ สามร้อย รายนะครับ แล้วก็บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะครับ ตามข้อมูลของสมาคมความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของญี่ปุ่นนะครับและต้องบอกว่าอุตสาหกรรมการก่อสร้างของญี่ปุ่นเนี่ยมีความท้าทายเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับอย่างหนักในประเทศ เนื่องจากทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็พบปัญหากับประชากรสูงอายุนะครับ แล้วก็จำนวนแรงงานที่มีทักษะ สามจุดสี่ ล้านคนในอุตสาหกรรมภายในประเทศจะมีประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนหรือ หนึ่งในสาม นะครับ มีแนวโน้มที่จะออกจากงานในทศวรรษหน้านะครับ ตามข้อมูลของสมาพันธ์ผู้รับเหมาก่อสร้างแห่งญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เนื่องจากเรื่องของค่าแรงต่างๆนะครับ การที่จะมาทำงานด้านใช้แรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก่ออิฐขนดินหินปูนต่างๆนะครับ ที่เราจะเห็นได้มากมายในประเทศไทย แม้ในประเทศไทยเองก็ตามนะครับ เราเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะชาวพม่านะครับ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือในส่วนของอุตสาหกรรมนี้นะครับ แม้แรงงานชาวไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยจะทำนะครับสำหรับในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง ซึ่งแน่นอนนะครับญี่ปุ่นเนี่ยประสบปัญหาหนักกว่าประเทศเรามากๆนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่ไม่ค่อยมีคนญี่ปุ่นเนี่ยอยากที่จะทำนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ ทาง Komatsu ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยได้เปิดตัวโครงการที่มีชื่อว่า SMARTCONSTRUCTION นะครับ โดยเชื่อมต่อข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคนงานในสถานที่ไซต์ก่อสร้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อให้สถานที่ทำงานเนี่ยปลอดภัย และก็มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยโครงการนี้เนี่ยได้ริเริ่มในการสร้างในพื้นที่กว่า สี่พัน แห่งทั่วประเทศนะครับ โดยมีแผนจะขยายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ โดยจะมีการรวม NVIDIA จี พี ยู เนี่ยเข้ากับไซต์งานก่อสร้างนะครับโดยจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีของ NVIDIA ในในการประมวลผลภาพการจำลองแบบ Virtual นะครับ แล้วก็ เอ ไอ นะครับทำให้สามารถเปลี่ยนพื้นที่ก่อสร้างให้กลายเป็นสถานที่ทำงานแห่งอนาคตได้นั่นเองนะครับโดยจะมีการรวบรวมข้อมูลจากไซต์ก่อสร้างนะครับ โดยทาง Komatsu เนี่ยก็ได้มีพันธมิตรอีกหลายรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SkyCatch นะครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรด้านโดรนของ Komatsu เองนะครับ ที่จะทำการรวบรวมภาพสามมิติ สร้างข้อมูลภูมิประเทศ แล้วก็แสดงภาพเงื่อนไขของไซต์งานนะครับ แล้วก็พันธมิตรอีกรายนะครับ นั่นก็คือบริษัท OPTiM นะครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรของ Komatsu เช่นเดียวกันนะครับ ในการสร้างซอฟต์แวร์การจัดการ ไอ โอ ที นะครับ โดยจะมีการสร้างแอปพลิเคชันเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลภูมิประเทศกับคนงานในสถานที่ทำงาน แล้วก็เครื่องจักรก่อสร้างสำหรับงานก่อสร้างในไซต์งานนั่นเองนะครับแต่ศูนย์กลางของแพลตฟอร์มนี้นั่นก็คือแพลตฟอร์มอย่าง NVIDIA Jetson เอ ไอ นะครับสำหรับการประมวลผลนะครับ โดยเมื่อติดตั้ง Jetson เอ ไอ เนี่ยจะทำงานร่วมกับเทคโนโลยีคลาวด์ของ NVIDIA ในเครื่องจักรก่อสร้างนะครับ สามารถให้ภาพ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้สามารถจดจำคนงานและเครื่องจักรต่างๆใน บริเวณใกล้เคียงได้อย่างทันท่วงทีนะครับจึงเป็นการป้องกันการสัมผัสและก็การชนที่เป็นอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในไซต์งานนั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดของระบบ NVIDIA Jetson เนี่ยจะเป็นระบบที่ให้ประสิทธิภาพแล้วก็ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพในการรันซอฟต์แวร์ระบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ใช้พลังงานน้อยนะครับโดยแต่ละตัวเนี่ยจะเป็น System on Module นะครับที่สมบูรณ์ที่มีพร้อมด้วย ซี พี ยู จี พี ยู ดี แรม Flash Storage นะครับซึ่งช่วยประหยัดเวลาและเงินในการพัฒนานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวแพลตฟอร์ม Jetson เองเนี่ยสามารถสเกลได้นะครับเพียงเลือก System on Module ที่เหมาะสมนะครับสำหรับแอปพลิเคชันต่างๆที่จะใช้ในระบบนะครับซึ่งแน่นอนนะครับทาง Komatsu ก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกันนี้นะครับในการมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของพวกเขานั่นเองนะครับต้องบอกว่าเบื้องหลังของแอปพลิเคชันของ Jetson Module เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบันทึกวิดีโอนะครับที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของ เอ ไอ นะครับเครื่องตรวจสอบแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็หุ่นยนต์เคลื่อนที่แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งทาง Jetson เนี่ยมีโมดูลให้เลือกใช้อย่างหลากหลายมากๆนะครับแล้วก็ใช้รูปแบบพลังงานขนาดเล็กนะครับในการนำพลังงานของ เอ ไอ นะครับแล้วก็ผสมผสานไปกับเทคโนโลยีอย่าง Deep Learning นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดให้กับเจ้าโมดูลตัวนี้นั่นเองนะครับโดยทาง NVIDIA เนี่ยก็ได้รองรับตัวโมดูลของ Jetson เนี่ยตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่นะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ใช้การใช้ซอฟต์แวร์เดียวกันนะครับทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถพัฒนาครั้งเดียวแล้วก็นำไปใช้งานได้ทุกที่นะครับโดยแพลตฟอร์ม Jetson เองเนี่ยรองรับโดย Jetpack เอส ดี เค นะครับซึ่งเป็น Software Development Kit นะครับสำหรับนักพัฒนานะครับในการที่จะมาใช้ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เหล่านี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น อี อาร์ พี หรือว่าระบบต่างๆนะครับที่ในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยอาจจะมีซอฟต์แวร์ที่คอยจัดการเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทาง NVIDIA เองเนี่ยก็ได้เพิ่ม เอส ดี เค มาเพื่อให้สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้นั่นเองนะครับกับซอฟต์แวร์ของ Third Party นะครับแล้วก็ทำให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถสร้างแล้วก็ปรับใช้ pipeline การวิเคราะห์วิดีโอที่มีประสิทธิภาพบน Jetson ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับตัว Jetpack เองเนี่ยก็มาพร้อมกับ Library สำหรับเทคโนโลยีอย่าง Deep Learning นะครับรวมถึง Computer Vision แล้วก็เรื่องของการประมวลผลมัลติมีเดียเนี่ยรองรับ Driver สำหรับเซ็นเซอร์ที่หลากหลายนะครับนอกจากนี้เนี่ย NVIDIA ก็มี จี พี ยู สำหรับงานเครื่องจักรอัตโนมัติที่สำคัญเช่นประมาณความลึกการวางแผนเส้นทางนะครับการตรวจจับวัตถุนะครับต้องบอกว่าทาง NVIDIA เองได้ดีไซน์ระบบเหล่านี้มาพร้อมแล้วนะครับสำหรับในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับไม่ใช่เพียงแค่อุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับพวกเขาสามารถที่จะไปใช้ในโรงงานในอุตสาหกรรมอื่นๆได้นะครับที่ต้องมาวัดต้องมาตรวจสอบความลึกต้องมาใช้วิดีโอบันทึกอะไรเงี้ยสามารถที่จะใช้ตัว เอส ดี เค เพื่อไปเชื่อมต่อกับทาง Jetson ได้นั่นเองนะครับสำหรับการทำงานร่วมกับ Komatsu เองเนี่ย Jetson ก็จะใช้กับกล้องสเตอริโอที่ติดตั้งในห้องโดยสารของอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับโดยจะรับรู้สภาพงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องครับตามเวลาจริงแบบเรียลไทม์นะครับเพื่อให้คำแนะนำที่ถูกต้องแก่ผู้ควบคุมเครื่องจักรได้ดีขึ้นนะครับแน่นอนนะครับแม้ตอนแรกเนี่ยจะทำเพียงแค่ ช่วยเหลือแล้วก็แนะนำเป็น guide prediction ให้นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยพวกเขามองไปที่การควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ โดยอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ รวมถึงการแสดงผลความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็การจำลองเสมือนจริงของการดำเนินงานในไซต์ก่อสร้างหรือเหมืองถ่านหินก็ตามนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ มันเป็นการมาแทนที่งานบางอย่างนะครับที่สามารถที่จะใช้ เอ ไอ มาทำงานได้นั่นเองนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นรถขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติ แน่นอนนะครับว่าเครื่องจักรเหล่านี้เนี่ยมันก็คือหนึ่งในส่วนของยานยนต์ที่สามารถที่จะก้าวไปถึงระดับของการที่จะสามารถขับเคลื่อนได้อัตโนมัติแบบรถยนต์ที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งคงอีกไม่นานนะครับ หากเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะได้เห็นไซต์ก่อสร้างบางไซต์ที่ใช้หุ่นยนต์ทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่แทบจะไม่ต้องใช้มนุษย์นะครับ คล้ายๆกับในโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ การก่อสร้างในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นการก่อสร้างแบบอัตโนมัติ ซึ่งคราวนี้เราก็ไม่ต้องมารอว่าเออต้องมาคำนวณค่าจ้างของพนักงาน ค่าจ้างของแรงงาน แล้วก็ความเหนื่อยล้าต่างๆนะครับ อุปสรรคต่างๆของมนุษย์เนี่ยก็จะหมดไปนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็จะทำงานผ่านเครื่องจักรแบบอัตโนมัติ แล้วก็สามารถประเมินราคารวมถึงการก่อสร้างเวลาในการก่อสร้างเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานเดียวนะครับ ไม่ต้องมีความแตกต่างทางด้านฝีมือแรงงาน หรือว่า อุปสรรคอื่นๆนะครับที่มีอยู่ในมนุษย์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าจากตัวอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือในส่วนของอุตสาหกรรมการก่อสร้างอย่างบริษัท Komatsu ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็น case study ที่น่าสนใจนะครับแสดงให้เห็นถึงภาพของอนาคตที่เทคโนโลยีกับอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยจะมาผสานกันอย่างไรนะครับแน่นอนนะครับเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับการประยุกต์ใช้ เอ ไอ และ จี พี ยู ในอนาคตนะครับในอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าถึงความเสี่ยงและความไม่แน่นอนที่อาจจะทำให้ผลลัพธ์แตกต่างจากที่คาดการไว้อย่างมากนะครับซึ่งทาง NVIDIA เองเนี่ยก็ได้ดีไซน์ระบบไว้รองรับในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับในอนาคตเนี่ยผลกระทบของการพัฒนาและการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีรวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยจะสามารถที่จะปรับปรุงผลิตภัณฑ์และอุตสาหกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็และที่สำคัญนะครับตัวอย่างของ SMARTCONSTRUCTION ของ Komatsu เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงการเพิ่มประสิทธิภาพอย่างชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะวัดผลได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูกควบคุมโดยอุปกรณ์ต่างๆของ NVIDIA ทั้งหมดแล้วก็สามารถคำนวณนะครับโดยไม่มีความผิดพลาดหรืออาจจะมีความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับการทำงานของมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าความปลอดภัยเนี่ยถือเป็นหนึ่งในความสำคัญที่สุดของอุตสาหกรรมนี้นะครับรวมถึงการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นนะครับกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ อย่างตัวอย่างของ NVIDIA เองเนี่ยมาช่วยเหลือในอุตสาหกรรมก่อสร้างนั่นเองนะครับต้องบอกว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเติบโตไป อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเราอาจจะไม่ต้องรออย่างที่เราเห็นในประเทศไทยเราเองเราอาจรอรถไฟฟ้ามาเป็น ยี่สิบ ปีกว่าจะมีเส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ยครอบคลุมทั่วเมืองนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยการก่อสร้างต่างๆเนี่ยอาจจะลดระยะเวลาได้มากนะครับเพราะว่าอาจจะใช้แรงงานที่เป็นมนุษย์น้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือการขาดแคลนแรงงานนั่นเองนะครับรวมถึงสองก็คือการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้อย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปใน อี พี นี้นั่นเองนะครับผมสำหรับรายการ Geek Monday ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราว Case Study ทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยกับอุตสาหกรรมต่างๆที่ผมจะมายกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆไม่ว่าจะเป็น Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากเพจดอดนบล็อกไว้ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Follow กันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ